สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าต้นหลิว
ส่วนฉันชื่อว่าน้ำค้างค่ะ
เพื่อนในห้องที่สนิทอยู่นิดนึงชื่อว่าวิว
นี่พวกแกรู้กันหรือเปล่าว่าฉันน่ะเป็นแฟนกับพี่ออร์แกนด้วยนะ
หา เอาจริงดิ
เอาดงเอาดี กับพี่ออร์แกนเนี่ยนะ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้บ้านฉันน่ะเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่เลยนะ แล้วก็มีคนรับใช้ด้วยแหละ บอกเลยฉันน่ะสบายมาก
โห งั้นบ้านแกก็รวยมากเลยอะดิ
งั้นบ้านแกก็คงใหญ่มากๆเลยเนาะ น้ำค้างแกคิดเหมือนฉันป่ะว่าแต่ละอย่างที่วิวพูดอะมันดูเวอร์มากเลยอะ
อุ๊ย คิดเหมือนกันเลยอะต้นหลิว
ฉันว่าวิวดูเป็นคนขี้โกหกนะเนี่ย
เนาะฉันน่ะ มีแผนแล้วล่ะ วิว พวกเราขอไปนอนค้างบ้านแกได้ปะ
ฮะ เอาจริงดิ
ก็ไหนแกบอกว่าบ้านแกเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ไง พวกเราอะอยากลองไปดูจังเลยอะ
เออ อย่าดีกว่าวันนี้ฉันไม่ค่อยสะดวกนะ่ะ ฉันขอรีบกลับบ้านก่อนนะ
พี่ออร์แกนได้คบกับวิวหรือเปล่าคะ
ขอโทษนะครับ วิวคือใครเหรอครับ ผมไม่รู้จัก
ทำไมวันนี้ต้นหลิวกับน้ำค้างเปลี่ยนไปนะ โอ๊ย กว่าจะถึงเดินโคตรไกลเลย มาถึงอีกทีก็มืดเลยเนี่ย ฉันน่ะก็ไม่มีจักรยานซะด้วย
ในที่สุดฉันก็รู้ความจริงหมดแล้วล่ะ
วิว แกโกหกพวกฉัน
ฮะ
เรื่องที่เป็นแฟนกับพี่ออร์แกน
แล้วก็ไอ้เรื่องบ้านคฤหาสน์อะไรของแกนั่นน่ะ
จริงๆแล้วบ้านแกเล็กกว่าหลังหนูด้วยซ้ำ
โถยสุดท้ายพวกแกก็รู้ความจริงหมดแล้วอ่ะ
จากนั้นน้ำค้างกับต้นหลิว ก็ไม่เชื่อคำพูดของวิวอีกต่อไป เพราะทั้งสองมองว่าวิวเป็นคนขี้โกหกไปแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเพื่อนขี้โกหก ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ได้มีคนนี้ขอมาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย